ที่เบียร์แต่งตัวมาแบบเนี้ยก็ให้พี่ตี้จำได้ไงคะว่าเป็นใคร
อ้าว แล้วมีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย
ก็ลองถามลูกคุณน้าดูสิคะ
หมูปิ้งข้างทางอาชีพจนๆมายืนขายหน้าบริษัทก็เสียเกรดหมดสิ
ทีเนี่ยเขาไม่ให้ใครเอาของเข้ามาขายนะป้า
อุ๊ยขอโทษค่ะไม่ได้ตั้งใจ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ฉันขอโทษนะคะ
ซุ่มซ่าม แล้วขยะแกเนี่ย มาโดนเช้าฉันเนี่ย จะรับผิดชอบยังไง
ก็ฉันขอโทษคุณไปแล้วอ่ะทำไมคุณต้องว่าฉันขนาดนี้ด้วยล่ะ
ระดับคนอย่างกู ไม่รับคำขอโทษจากพวกเก็บขยะอย่างมึงหรอก แค่กูลดตัวลงมาคุยกับมึง กูก็ดูแย่พอแล้ว
ก็ถ้าคุณไม่รับคำขอโทษจากฉันงั้นฉันก็จะไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวความสกปรกของฉันน่ะมันจะไปติดตัวคุณ
เดี๋ยว ทำผิดแล้วคิดจะหนีกันง่ายๆหรือไง ฮะ
แล้วคุณยังจะต้องการอะไรจากฉันอีก
เช็ดรองเท้าให้ฉัน ให้สะอาดหมดจด แล้วเรื่องก็จะจบ แต่ถ้าแกไม่ทำ วันนี้ เรื่องไม่จบแน่ เร็ว ยังอีก ยังจะมองอีก เช็ด น้องแบมครับ น้องแบมมานานหรือยังครับ
อืมแบมมาสักพักแล้วล่ะค่ะพี่ตี้
เออคุณผู้ชายจะรับอะไรดีครับ
ขอกาแฟร้อนแก้วหนึ่งแล้วก็น้ำเปล่าเย็นๆ ขอเย็นๆนะผมร้อน
ได้ครับรอสักครู่นะครับ
พี่ตี้คะแล้วนี่ตกลงเรื่องของเราเนี่ยพี่ตี้ไปคุยกับคุณแม่หรือยังคะ
พี่ก็อยากจะมาคุยกับแบมเรื่องนี้แหละจ้ะ
อืมอืมคือยังไงอะคะ
ก็แม่ผม ไปตกลงกับเพื่อนของเขา ตั้งแต่สมัยพี่ยังเด็ก ว่าถ้าเราโตขึ้น จะให้เราแต่งงานกัน แต่มันก็เป็นแค่สัญญาปากเปล่า ไม่มีอะไรจริงจังหรอก แต่เรื่องอ่ะ มันก็ไม่ใช่ประเด็นอยู่ที่สัญญาหรอกนะเพราะสัญญามันยกเลิกได้ เพราะพวกเราโตแล้ว ต่างคนต่างก็มีทางเดินของตัวเอง
แล้วประเด็นมันคืออะไรอะคะ นี่ถ้าเกิดว่า พี่ทิ้งฉันเนี่ยฉันไม่ยอมจริงด้วย
มันไม่ใช่อย่างนั้น
พี่อะรักแบม ไม่มีใคร
พี่อะรักแบมและไม่มีใครอะมาแทนที่แบมของพี่ได้หรอกจ้ะ แต่ที่พี่จะบอกแบมก็คือ ครอบครัวของพี่อะกำลังมีปัญหาธุรกิจที่บ้านพี่อะมีปัญหาอาจถึงขั้นต้องล้มละลาย แม่พี่อะก็เลยอยากให้พี่ช่วย เพราะครอบครัวของเพื่อนแม่พี่เขารวยมาก ฐานะเขาอะสามารถพยุงธุรกิจของพี่อะได้สบาย แม่ก็เลยอยากให้พี่อะแต่งงานกับลูกสาวของเพื่อนเขา แต่พี่สัญญานะ ว่าถ้าธุรกิจของพี่ดีขึ้นอะ พี่จะรีบหย่ากับเขา แล้วก็ไปแต่งงานกับแบมอย่างเปิดเผยเลยนะจ๊ะ
ใช่มัน พี่พูดจริงใช่ไหมจ๊ะพี่ไม่หลอกฉันใช่ไหมไม่ใช่ว่าไปแต่งงานกับเขาแล้วจะลืมฉันนะ
ไม่มีทางหรอกจ้ะแบม ไม่ว่าเขาจะสวยหรือรวยแค่ไหนอะ ก็ไม่มีทางมาแทนที่แบมของพี่ได้หรอกจ้ะ
ปากหวานจริงเลยนะจ๊ะพี่ตี้เนี่ย
ไปแล้วล่ะครับ
ถ้าหวานเนี่ย เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกแล้วไปลองชิมกันนะจ๊ะ
บ้าพี่ตี้ บ้า
ร้อนร้อนร้อน
มาเลยลูก พี่ต้องคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณป้า
อ๋อจ้ะ ฉันนั่งก่อนฉันนั่งก่อน
ขอบคุณนะคะพี่ต้อง <laughs> มาลูกมา
อืม เป็นไงคะสบายดี
สบายดีค่ะพี่ต้อง
อ่ะ แล้วนี่ หนูตี้เหรอ โอ้โหไม่ได้เจอตั้งนานตั้งแต่ได้ข่าวว่าไปเรียนเมืองนอกอ่ะดูสิเนี่ย
ค่ะ
โตขึ้นมาหล่อเชียว แต่ว่าลูกชายมีครอบครัวหรือยังคะ
เออ
อ๋อพี่ต้องคะยังไม่มีเลยค่ะเนี่ยลูกชายของฉันนะคะ ตั้งหน้าตั้งตาเรียนหนังสืออย่างเดียวนะคะพอกลับมาเมืองไทยนะคะพี่ต้องคะ ช่วยงานแม่ที่บริษัทนะคะไม่เคยได้ออกไปไหนเลยค่ะเนี่ยพี่ต้องคะที่มาวันนี้นะคะก็จะมาคุยธุระเรื่องลูกชายกับลูกสาวของพี่ต้องเลยค่ะ
ทางฉันน่ะก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ
ค่ะ
ส่วนหนูเบียร์น่ะก็ไม่มีค่ะ ไม่มีปัญหาอะไร เออเห็นเห็นลูกเบียร์บอกว่าขอเวลาหนึ่งเดือนนะคะ
อ๋อค่ะค่ะ
คุณมด
ค่ะ
คุณมดน่ะก็เตรียมพร้อมไปหาฤกษ์หายามแต่งได้เลยค่ะ
จริงๆเหรอคะพี่ต้อง
ค่ะ
คงแต่งไม่ได้แล้วล่ะค่ะคุณแม่
เอ้า
อ้าว
ทำไมถึงพูดอย่างนั้นนะจ๊ะหนูเบียร์
แล้วแล้วลูกทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้ล่ะ ทำไมถึงแต่งไม่ได้
ก็ที่เบียร์แต่งตัวมาแบบเนี้ยก็ให้พี่ตี้จำได้ไงคะว่าเป็นใคร
เอ้า แล้วมีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย
ก็ลองถามลูกคุณน้าดูสิคะ
นี่ตี้ มันเกิดอะไรขึ้นบอกแม่มาสิลูกฮะ
ก็ฉันขอโทษคุณไปแล้วอ่ะทำไมคุณต้องว่าฉันขนาดนี้ด้วยล่ะ
ระดับคนอย่างกู ไม่รับคำขอโทษจากพวกเก็บขยะอย่างมึงหรอก แค่กูลดตัวลงมาคุยกับมึงอะ กูก็ดูแย่พอแล้ว
ก็ถ้าคุณไม่รับคำขอโทษจากฉันงั้นฉันก็จะไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวความสกปรกของฉันน่ะมันจะไปติดตัวคุณ
เดี๋ยว ทำผิดแล้วคิดจะหนีกันง่ายๆหรือไง ฮะ
แล้วคุณยังจะต้องการอะไรจากฉันอีก
ก้มเช็ดรองเท้า ฉันให้สะอาด แล้วเรื่องนี้ก็จบ น้องเบียร์ครับ มันก็แค่เรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อยเองครับ พี่อาจจะรีบแล้วก็หัวร้อนไปนิดนึงนะครับ <laughs> หวังว่าน้องเบียร์
คงไม่
คงไม่โกรธพี่กับเรื่องเล็กน้อยแค่นี้นะจ๊ะ
แต่มันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยสำหรับเบียร์ค่ะ แล้วทำไมพี่ตี้ไม่เล่าต่อให้จบล่ะคะเรื่องมันกำลังสนุกเลย หรือว่าถ้าพี่ตี้ไม่กล้าเล่าเบียร์เล่าต่อให้ก็ได้นะคะ เออ พี่จ๊ะมีขวดเปล่าให้ทิ้งไหมจ๊ะ
อ๋อมีอยู่ด้านในนู้นน่ะ น้องเข้าไปเอาเลยนะ
ขอบใจจ้ะ
ก็แม่ผม
ไปตกลงกับเพื่อนของเขา ตั้งแต่สมัยพี่ยังเด็ก ว่าถ้าเราโตขึ้น จะให้เราอะแต่งงานกัน แต่มันก็เป็นแค่สัญญาปากเปล่า ไม่มีอะไรจริงจังหรอก แต่เรื่องอะ มันก็ไม่ใช่ประเด็นอยู่ที่สัญญาหรอกนะเพราะสัญญามันยกเลิกได้ เพราะพวกเราโตแล้ว ต่างคนต่างก็มีทางเดินของตัวเอง
แล้วประเด็นมันคืออะไรอะคะ นี่ถ้าเกิดว่า พี่ทิ้งฉันเนี่ยฉันไม่ยอมจริงด้วย
มันไม่ใช่อย่างนั้น
มันไม่ใช่อย่างนั้น
พี่รักแบมไม่มีใคร
พี่รักแบมและไม่มีใครมาแทนที่แบมของพี่ได้หรอกจ้ะ
แต่ที่พี่จะบอกแบมก็คือ
แล้วทีเนี้ยคุณน้าคิดว่าจะให้หนูแต่งงานกับลูกชายคุณน้าเหรอคะ
เออ คุณหญิงต้องคะฉันน่ะต้องกราบขอโทษคุณหญิงต้องกับหนูเบียร์นะคะที่ลูกชายของดิฉันน่ะได้ทำการไม่ดีกับคุณหญิงต้องกับหนูเบียร์นะคะให้อภัยฉันนะคะ นะคะคุณหญิงต้อง
คุณแม่จะโทษผมฝ่ายเดียวได้ยังไง ผมก็บอกคุณแม่แล้วไงว่าผมมีเมียแล้วมีเมียแล้ว คุณแม่เองไม่ใช่เหรอที่เป็นคนให้บอกผมเอออไปก่อน เพื่อจะได้ให้คุณหญิงกับน้องเบียร์อุ้มธุรกิจบ้านเราไม่ให้ล้มละลาย
ลองลุกเลย
นี่มันหมายความว่ายังไงอะมด
เออเออคือว่าฉันน่ะ
พูดไม่ออกเลยใช่ไหมคะคุณน้า คุณแม่มองพวกคุณเหมือนญาติสนิทเหมือนญาติแท้ๆแต่พวกคุณน่ะกลับมองเห็นแค่ประโยชน์ส่วนตัว จนลืมความสัมพันธ์ที่เคยคบกันมาเป็นสิบสิบปี ต้องขอโทษด้วยนะคะ ฉันคงแต่งงานกับผู้ชายเร็วๆแบบนี้ไม่ได้หรอกค่ะ
มด สัญญาระหว่างเราอ่ะ ฉันน่ะขอยกเลิกทั้งหมด เชิญพวกเธอสองคนน่ะออกไปจากบ้านฉันได้แล้ว ส่วนเรื่องเงินที่เธอยืมฉันไปทำธุรกิจอ่ะห้าล้านบาทอ่ะ หามาคืนฉันภายในหนึ่งเดือน ถ้าเธอหามาไม่ได้ เตรียมติดคุกได้เลย
โอ้ โอ้
แม่แม่ใจเย็นๆก่อนแม่
โอ้
แม่ แม่ครับ
ลูก แล้วเราจะทำยังไงกันดีเนี่ย อ่ะลินว่าไงลูกจะไปทำงานแล้วเหรอลูกฮะ
ลินบอกให้แม่อะเลิกขายหมูปิ้งได้แล้วลินมีงานทำแล้วนะแม่
ไม่เป็นไรหรอกลูกแม่ก็อยู่บ้านเฉยๆแม่ก็เลยอยากขายนะลูก
แม่แต่ลินสงสารแม่อะต้องไปยืนตากแดดร้อนๆนะแม่
ลินลูก แม่น่ะยังไหวแม่ไม่เป็นไรหรอกนะลูกนะ ถ้าลินน่ะรักแม่น่ะก็ต้องให้แม่ขายหมูปิ้งเข้าใจไหม
ได้ค่ะแม่
อืม เออลินลินลินพรุ่งนี้นะคุณบัวไหลน่ะเจ้าของบริษัทขนส่งน่ะเขาสั่งหมูปิ้งกับข้าวเหนียวแม่ให้ไปส่งที่บริษัท
อ๋อ
อีกอย่างนะบริษัทของเขาน่ะก็อยู่ใกล้กับที่ทำงานของลูกแล้วลูกน่ะจะเอาด้วยไหมหมูปิ้งกับข้าวเหนียวน่ะแม่จะได้เอาไปส่ง
เอาสิแม่ไม่งั้นลินเอาหมูปิ้งสักห้าไม้ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง
ได้จ้ะลูก <laughs> หิวข้าวยัง
ค่ะ หิวแล้ว
เอองั้นเราไปกินข้าวกันนะลูกเนาะ
ไปเราไปกินข้าวกัน
จ้า หมูปิ้งเลยค่ะหมูปิ้งอร่อยอร่อยด้านนี้เลยนะคะ
ข้าวแกงไหมครับถูกๆทุกเมนูเลยนะครับ
ราคา แหมเจม เชิญเลยค่ะราคาไม่แพงนะคะหมูปิ้งค่ะ
นู้นดีกว่าแถวนั้นเผื่อมีอะไรอร่อย
แล้วคุณคะคุณคะหมูปิ้งไหมคะไม้ละห้าบาทเองค่ะคุณดูก่อนได้ค่ะ
ผมไม่กินหรอก หมูปิ้งข้างทางทั้งฝุ่นทั้งควันสกปรก
เออคุณคะแต่ว่าหมูปิ้งของป้าน่ะย่างเตาไร้ควันนะคะรับรองเลยค่ะว่าไร้กลิ่นไร้ควันปลอดภัยนะคะคุณดูก่อนได้ค่ะ
ป้าคะ ป้านี่ขี้โม้ไปหรือเปล่าฮะขายหมูปิ้งไม้ละห้าบาทมีปัญญาซื้อเตาไร้ควันเลยเหรอฮะโม้ไปแล้วนี่แค่เตาถ่านอ่ะป้าจะมีปัญญาซื้อถ่านหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนอะ
คุณคะแต่ว่าหมูปิ้งของฉันถึงว่าราคาจะห้าบาทนะคะคุณฉันขายได้วันหนึ่งสองร้อยไม้ฉันก็ได้เงินเป็นพันเลยนะคะคุณ
ได้เงินพันหนึ่งก็ดีใจละ ก็อย่างว่าแหละอาชีพจนๆได้เงินพันเดียวก็ต้องดีใจเป็นธรรมดา
โอ้ยนี่ตี้ไม่ต้องไปเสียเวลาเวลาหรอกตอนนี้ฉันหิวจะแย่อยู่แล้วเราอ่ะไปหาสตงสเต็กเนื้อนุ่มๆกินกันดีกว่าตรงเนี้ยดูสิ ไม่รู้สะองสะอาดหรือเปล่าก็ไม่รู้ไปเถอะไปไปเสียเวลา
starsky ไปไหนกันนะ ยามก็ไม่เห็นมีคนด้วย
อิ่มมากๆเลยแก เฮ้ยเดี๋ยว ป้า
อ่ะ
มายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยอุ๊ย
คุณ เออ
นี่อย่าบอกนะว่าเอาของมาขายหน้าบริษัทเนี่ยทีเนี่ยเขาไม่ให้ใครเอาของเข้ามาขายนะป้า
เออ คือ
บริษัทใหญ่โตขนาดเนี้ย หมูปิ้งข้างทางราคาถูกๆมายืนขายหน้าบริษัทก็เสียเกรดหมดสิ
เออคุณคะ พอดีว่าคุณบัวไหลเนี่ยเขาสั่งหมูปิ้งของป้านะคะป้าก็เลยเอามาส่งคุณบัวไหลเขานะคะคุณ
เดี๋ยวนะป้าคุณบัวไหลนี่นะสั่งหมูปิ้งจากป้า
ใช่ค่ะ
คงซื้อมาให้หมากินแล้วมั้ง ฉันเคยเห็นคุณบัวไหล ซื้อของมาให้หมาข้างถนนกิน
จริงเหรอ
เอ่อป้าครับ คุณบัวไหลให้มาเอาหมูปิ้งครับ
คุณคะนี่ค่ะหมูปิ้งค่ะ ฝากบอกคุณบัวไหลด้วยนะคะว่าป้าน่ะแถมให้ด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
งั้นป้าขอตัวกลับก่อนนะคะ
ครับผม
บัวไหลนี่นะกินหมูปิ้ง
จะบอกว่าซื้อไม่ให้หมาไม่ใช่เหรอ
โอเคค่ะ ค่ะคุณบัวไหล
โอเคครับ
ค่ะงั้นเราไปกันนะคะ
ครับผม
ค่ะ ไปค่ะ
อ่ะพวกคุณสองคนมาพอดีเลย เดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอกนะน่าจะกลับประมาณเที่ยงหรือบ่ายๆอ่ะดูก่อนถ้าผมเสร็จธุระไม่ทัน ช่วยบอกพี่อิฐให้ผมด้วยนะครับ ว่าผมจะไปดูโรงงานผลิตหมูปิ้ง
ฮะ โรงงานผลิตหมูปิ้งเหรอครับ
ใช่ผมจะลงทุนเปิดโรงงานผลิตหมูปิ้ง เพื่อส่งขายออกทั่วประเทศ ผมจะลงทุนทำกับคุณมด เพราะว่าสูตรของคุณมดอ่ะเป็นสูตรที่อร่อยมากใครได้กินเนี่ยติดใจทุกคน
หมูปิ้งไม้ละห้าบาทนี่นะคะ
ใช่และเนี่ยก็คือคุณมด เป็นแม่ของคุณลินเจ้าของบริษัทมายาชีวิตที่อยู่ข้างๆบริษัทเรานี่แหละ
ใช่ค่ะ หมูปิ้งราคาไม้ห้าบาทที่พวกคุณสองคนดูถูกน่ะ เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยฉันขายได้มากกว่าเงินเดือนของพวกคุณทั้งสองคน รวมกันทั้งปีซะอีกค่ะ ไปกันเถอะค่ะคุณบัวไหล
ไปครับ เชิญครับ